นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงนิวยอร์กประกาศชัดนะฮะว่าตอนนี้ประเทศไทยนั้นตามหลังเวียดนามครับและให้โอกาสนายก 6 เดือน เชื่อว่าต่างชาติจะเปลี่ยนใจและเศรษฐกิจไทยจะโตได้ 6-7% นะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่ D Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงนิวยอร์กประกาศชัดนะฮะว่าตอนนี้ประเทศไทยนั้นตามหลังเวียดนามครับและให้โอกาสนายก 6 เดือน เชื่อว่าต่างชาติจะเปลี่ยนใจและเศรษฐกิจไทยจะโตได้ 6-7% นะฮะ ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็ติดตามเกี่ยวกับท่าทีหรือความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ท่านนี้นะครับซึ่งก็เป็นการประชุมในจังหวะเวลาที่พอเหมาะพอเจาะกันจริงๆก็คือการประชุมของสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กนะครับนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะก็เดินทางไปนะฮะแน่นอนครับการเดินทางไปในครั้งนี้ก็ได้พูดก่อนที่จะออกเดินทางอยู่แล้วนะครับว่าจะไปบอกกล่าวโดยใช้เวทีของการประชุมสหประชาชาติประจำปีเนี่ยได้รู้ว่าประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงมีนายกใหม่แล้วนะครับมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มีนโยบายใหม่มีสิ่งที่ต้องไปให้ถึงเป้าหมายคืออะไรแน่นอนครับเมื่อไปถึงก็ต้องให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวชื่อดังแต่ละแห่งหนึ่งในนั้นคือบลูมเบิร์กนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวที่นั่นเป็นการอัดแบบ Exclusive กันเลยไม่มีผู้สื่อข่าวอื่นเลยนะฮะเริ่มต้นกับหลากหลายคำถามที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะคำถามแรกครับ เรื่องของการที่ประเทศไทยเนี่ยทำยังไงนะฮะจะไล่ทันและในที่สุดก็ไปขึ้นอยู่ในแนวเดียวกันกับประเทศเพื่อนบ้านหมายถึงในแง่ของเศรษฐกิจนะทำยังไงประเทศไทยเนี่ยจะสามารถไล่ตามทันและไปยืนอยู่ในแถวหน้าด้วยกันกับทางด้านของเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนนายกรัฐมนตรีเศรษฐายอมรับนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องก้าวทันและก็ตามติดประเทศเพื่อนบ้านให้ทันนะฮะหลังจากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ภายใต้การบริหารของรัฐบาลในชุดที่แล้วซึ่งนายกรัฐมนตรีนี่ก็พูดชัดเจนนะครับว่าเป็น คณะรัฐบาลที่มีการสนับสนุนจากทางด้านหลายฝ่ายแม้แต่ฝ่ายทหารก็ตามนะครับรวมถึงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยความไม่แน่นอนทางการเมืองของประเทศไทยก็สูงด้วยนะฮะนายกรัฐมนตรียอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับตามหลังเวียดนาม falling behind Vietnam นะฮะอันนี้นายกพูดชัดเจนในเทปของการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เมื่อยอมรับว่าประเทศไทยตามหลังเวียดนามเนี่ยนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องว่าตามหลังในแง่ไหนถูกไหมฮะนายกเศรษฐาพูดถึงว่าตามหลังเวียดนามก็จริงอยู่ภายใต้เรื่องของการแข่งขันเขตการค้าเสรีหรือที่เรียกว่าข้อตกลงการค้าเสรี FTA นะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาพูดถึงก็คือว่าคณะรัฐมนตรีในชุดที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆจะต้องออกไปเจรจาออกไปพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำข้อตกลงการค้าเสรีทั้งที่มีอยู่เดิมหรือว่าใหม่ๆเนี่ยให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะเป้าหมายคือต้องการเงินใหม่ต้องการเม็ดเงินลงทุนใหม่เข้าสู่ประเทศไทยครับ นายกเศรษฐาพูดถึงต่อไปนะครับว่าในช่วง วาระซึ่งก็เป็นเทอมที่1เนี่ยนะฮะซึ่งแกได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ภายใต้ รัฐบาลนิดหนึ่งปัจจุบันนะฮะท่านชื่อเล่นท่านของนายกคือชื่อนิดเนี่ยนะฮะบอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยายตัวเฉลี่ยปีละ 5% ในช่วงที่แกเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับการทำให้สามารถเฉลี่ยได้ปีละ 5% เนี่ยถามว่าใช้เครื่องมืออะไร แน่นอนครับนายกรัฐมนตรีก็ตอบต่อผู้สื่อข่าวที่ถามตรงนี้ก็คือว่า 1. การใช้จ่ายภาครัฐ 2. การลงทุนจากต่างประเทศถือว่าน่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับรวมไปถึงการลงทุนจากบริษัทชั้นนำเอกชนของต่างชาติซึ่งคุณเศรษฐา ทวีสินก็พูดในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของบลูมเบิร์กว่าเนี่ยนะฮะทุน ของบริษัทชั้นนำจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยรวมถึงแนวโน้มที่บริษัท Tesla Incorporation รู้จักกันดีใช่ไหมครับเจ้าของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า Tesla ที่โด่งดังตรงนี้ก็อยากจะได้ Tesla เนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยถ้าพูดกันตรงๆก็เป็นภาษาสื่อเนี่ยแหละครับอยากมีทุนของอเมริกันเข้ามานะฮะโดยเฉพาะทางด้านของค่ายรถยนต์ Tesla เพื่อที่จะเกิดการลงทุนทางตรงมาสร้างโรงงานมาจ้างแรงงานมาจ้างพนักงานในไทยแล้วก็เป็นฐานการผลิตของรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติแบรนด์อเมริกันนะครับซึ่งในปัจจุบันเราก็จะมีฐานการผลิตของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจากจีนแผ่นดินใหญ่มาปักหมุดกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าได้เงินลงทุนต่างประเทศหรือว่าได้ทุนต่างชาติอย่างเช่นเทสลาเข้ามาตั้งแล้วนี่นะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยายตัวได้อย่างชนิดที่มากกว่าเดิม เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสที่2ปีนี้ที่โตแค่ 1.8% เท่านั้นเองครับ เนี่ยผมโค้ดคำพูดได้เลยนะฮะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาบอกว่าผมต้องการให้เกิดความมั่นใจ นะว่าโลกเนี่ยรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยครับต้อนรับธุรกิจจากทั่วทุกมุมโลก อันนี้พูดโค้ดคำพูดเลยนะฮะและนายกก็พูดต่อไปครับว่าเราในแง่ประเทศไทยยังไม่ได้เล่าเรื่องราวทางเศรษฐกิจนะฮะให้กับ ทั่วโลกฟังหมายถึงเรื่องราวเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเวทีนี้ที่มาก็จะเล่าเรื่องราวพวกนี้ให้ฟังนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าช่วงนี้เนี่ยทุนต่างประเทศไหลออกสุทธิจากประเทศไทย เขาเรียกว่า Fund Flow นะซึ่งไอ้การไหลออกสุทธิจากประเทศไทยตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือช่วงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่านักทุนต่างประเทศขายสุทธิหุ้นไทยชนิดถล่มทลายขายมา7เดือนติดต่อกันแล้วตอนนี้นับเกินกว่าแสนล้านสุทธิขึ้นไปแล้วขายในตราสารหนี้ขึ้นมาก็2เดือนติดละเพราะตรงนี้เนี่ยก็คือการตัวชี้วัดของเงินต่างประเทศไหลออกนอกประเทศไทยนะครับพอผู้สื่อข่าวถามนายกรัฐมนตรีก็ตอบเหมือนกันครับว่าเรื่องเงินทุนต่างประเทศไหลออกอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยนะครับนายกบอกว่ามันเป็น เหตุผลจากความแตกต่างของช่องว่างดอกเบี้ย คือตอนนี้ดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะตอนนี้ ถูกตรึงเอาไว้เป็นครั้งแรกในรอบ1ปี6เดือนแต่พอเทียบกับดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเนี่ยนะมันห่างกันประมาณร่วมๆ 3% กว่าๆเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็เลยบอกว่าไอ้การที่เงินทุนไหลออกเนี่ยมันเป็นประเด็นจากช่องว่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างธนาคารกลางสำคัญทั่วโลกกับแบงก์ชาติของบ้านเรานะครับมากกว่าที่จะบอกว่านักลงทุนต่างประเทศขาดความมั่นใจในประเทศไทยนี่คือสิ่งที่นายกชี้แจงนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นประโยคเด็ดต่อ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาบอกว่าขอเวลาให้ผม6 เดือนผมเชื่อว่าจะเปลี่ยนความหรือว่าจิตใจความเข้าใจของต่างชาติได้นะครับสิ่งสำคัญที่พูดต่อไปเนี่ยนะฮะก็เป็นคำถามที่ผมถามเมื่อสักครู่นะครับที่เปิดคำถามมาเนี่ยนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยปีที่3ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินเนี่ยนายกพูดกับสื่อบลูมเบิร์กเมื่อคืนว่า พอถึงปีที่3ที่นายกเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจไทยจะโต 6% หรือ 7% ถามท่านผู้ชมครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อใครเชื่อก็พิมพ์คำว่าเชื่อใครไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อนะครับเพราะว่านายกพูดต่อตรงนี้ว่าในปีที่3ของการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะมีศักยภาพนะครับในการขยายตัวด้วยตัวเลข GDP ถึง 6 หรือ 7% นะนายกก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับนะว่าตัวเลข 6-7% ในปีที่3ที่แกจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากๆและช่วงนี้เงินบาทเราอ่อนจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อวานเนี่ยอ่อนอย่างมากๆในรอบ10 เดือนเนี่ยนะฮะนักข่าวก็ต้องถามแน่นอนนายกรัฐมนตรีก็ต้องตอบแน่นอนเพราะเงินบาทตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้อ่อนไปแล้วถึง 4.5% นายกบอกเป็นเรื่องดีฮะมันเป็นเรื่องดีกับภาคการส่งออกเพราะว่าสินค้าไทยก็จะมีราคาถูกมากขึ้นดีต่อภาคการท่องเที่ยวจากต่างชาติเพราะว่าต่างชาติเวลาแลกเงินแล้วมาใช้ในเมืองไทยเป็นไงฮะแม่ใช้จ่ายได้อย่างสบายๆเพราะฉะนั้นก็ต้องว่าเครื่องยนต์2เครื่องซึ่งตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ก็คือส่งออกติดลบท่องเที่ยวเองก็ยังไม่เข้าเป้าก็น่าจะได้อานิสงส์จากเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐที่ตอนนี้อ่อนค่าลงมากว่า 4% นะครับและทำไปทำมานายกรัฐมนตรีนอกเหนือที่จะพูดถึงเรื่องของประเด็นทางเศรษฐกิจกันแล้วเนี่ยแม่ผู้สื่อข่าวต่างประเทศก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้เขาบางทีก็อาจจะรู้มากกว่าเราซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับยังพูดถึงเรื่องทางการเมืองซึ่งอยากให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาตอบก็คือพูดไปถึงเรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรนะครับเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาตอบอย่างนี้ครับว่าคือคุณเศรษฐามองว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณเนี่ยมีคุณค่านะฮะที่จะเติมเต็มให้กับรัฐบาลและก็ประชาชนคนไทยนะครับและที่สำคัญก็คือว่า คุณเศรษฐาที่บอกเลยว่าคุณทักษิณเนี่ยเคยเป็นหรือบางทีตอนนี้ก็ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรียอดนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้น นักข่าวก็เลยถามต่อแล้วตกลงเนี่ยนายกเศรษฐาเนี่ยจะขอความคิดเห็นขอคำแนะนำนะฮะจากอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณในการบริหารเศรษฐกิจไหม คุณเศรษฐาตอบอย่างนี้ครับว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะมันไม่เป็นการคือจะไม่เป็นการฉลาดสำหรับคุณเศรษฐาเลยนะครับที่จะขอคำแนะนำความคิดเห็นจากคุณทักษิณและอดีตนายกรัฐมนตรีท่านอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นก็ในฐานะที่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็พร้อมที่จะรับคำชี้แนะรับคำ แนะนำแนวทางจากทั้งอดีตนายกทักษิณหรือแม้แต่อดีตนายกรัฐมนตรีท่านอื่นๆด้วยนะครับทั้งหมดที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศแบบ Exclusive เฉพาะที่สุดโดยเฉพาะชี้เป้าเรื่องของเป้าหมายเศรษฐกิจ ทำยังไงจะไปต่อกระตุ้นแบบไหนและวางตัวเลขเอาไว้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับขณะที่เศรษฐกิจไทยในปีนี้ทุกสำนักนั้นมีการลดเป้าเศรษฐกิจเดิมที่คาดว่าจะโตประมาณ 3% กว่า 4% เนี่ยลงมาต่ำกว่า 3% หรือว่าเฉียดเฉียด 3% กันเป็นแถวแล้วก็รอตัวเลขแต่เพียงของสภาพัฒน์แล้วก็แบงก์ชาติจะมีการทบทวนตัวเลข GDP ซึ่งก็น่าจะประกาศกันในช่วงประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็ต้องรอดูต่อไปนี่ก็ถือว่าเป็นการชี้แจงในเวทีระดับต่างประเทศและเป็นการเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินนะครับ